สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit jpttire นะครับ จะมาขอนำเสนอผลงานจากทางร้านนะครับ เป็นนะครับล้อแม็กบวกยางนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ มันจะเป็นยาง กับล้อนะครับขอบ สิบเจ็ด ขนาดยางนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วของยี่ห้อยาชิโยดะนะครับ ยางที่ใส่เป็นรุ่น iPro จากยี่ห้อ Maxxis นะครับ ล้อเป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ สีของล้อเนี่ยจะเป็นสีดำกัดขอบนะครับ แล้วก็กัดหน้าเงานะครับ ล้อยาชิโยดะเนี่ยเป็นล้อคุณภาพสูงนะครับ โรงงานเนี่ยผลิตในประเทศไทย เป็นโรงงานที่ผลิตล้อแม็ก โอ อี เอ็ม หรือว่าล้อติดรถยนต์เนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาตรฐานของโรงงานเนี่ยสูงมากนะครับ ส่วนการเปลี่ยนล้อกับยางกับเราในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่จะได้ เป็นโปรโมชั่นเข้าไปนี่นะครับ ก็คือจะได้ตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ล้อฟรีนะครับ ถ่วงล้อให้นะครับ สี่ล้อนะครับ แล้วก็มีจุ๊บเหล็กนะครับ ในการ จุ๊บที่ติดอยู่กับล้อนะครับ ให้ฟรี แล้วก็ลมไนโตรเจนก็ฟรีนะครับ สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่เห็นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มี ไลน์ ไอ ดี นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ มีอะไรสนใจสอบถามได้นะครับ ยังไงฝากขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ